การภาวนากันเนี่ยคือว่า ว่ากันไม่โกรธ นะคือการภาวนาตัววันนี้คือว่ากันไม่โกรธ ถ้าคนไหนโกรธแล้วก็ถือว่าภาวนาเขาหมดสิ้นไป ภาวนาทิฏฐินวาสุเตนวาปิสังกายวาวัตันตุมังยสมันโตนุกปังปะเตคือทิฏฐิเนี่ยเราไม่มีต่อกัน ที่ภาวนาตัวทิฏฐิไม่มีจะไม่ถือตัวถือตนถือเราถือเขา จะยอมแพ้ยอมอภัยยอมละยอมปล่อยยอมวาง ถือว่าเราจะว่ากันหนักหนาไงก็ต้องยอมรับว่า เราผิดก็ยอมผิดเพราะเราจะไม่โกรธเขาที่เขาว่าเรา เราก็จะไม่แตกแยกความรู้สึกว่าเอ๊ะ คนนี้ธรรมดาไม่เคยว่าเราต้องใส่ไป ไปฟังใครมามันจึงจะว่าเราไปหาไอ้คนไหนถูกคล้องหรือเปล่า ไม่ใช่คิดอย่างนั้นก็คิดว่าเออเรายอมรับ เราจะไม่โกรธเขาให้จบไปแค่นี้ ก็เท่านั้นเองนั่นเลยว่าเป็นคนดีคนที่ยอมรับ สัจจวาจาที่ภาวนาตัวว่าไม่โกรธกันไม่ถือโทษกันตักเตือนกันได้ ตอนนี้ถ้าภาวนาไปแล้วก็ภาวนาก็ทิ้งไว้ที่หลวงพ่อโตนี่ พอออกไปนอกนี้จะเตือนกันไม่ได้นะคะโกรธหนึ่งก็ ก็ภาวนาก็แค่ เป็นลมไป ไม่มีสัจจะไม่มีความจริงใจกัน การภาวนานี่หมายถึงว่ามีความจริงใจต่อกัน มีความรักใคร่สามัคคีมีความเกื้อกูลกันแล้วก็ยอม ยอมรับเหตุผลกัน ไม่โกรธกัน เตือนกันได้ว่ากันได้ ไม่ใช่เตือนเขาครั้งเดียวแล้วเขาพอเตือนเรามันก็ไม่ยอมไม่ได้นะ บางคนเตือนคนอื่นได้แต่ใครไม่เตือนไม่ได้โกรธ <coughs> เป็นงั้นไป เราก็ต้องให้เขาเตือนเราเพราะเราก็มีข้อบกพร่อง คนเราไม่มีใครหรอกที่จะไม่มีความผิด แม้แต่พระพุทธเจ้าเองยังถูกตักติเตียนยังถูกคน ยอกย้อนเลยทั้งๆที่ท่านประเสริฐบริสุทธิ์ ฉะนั้นแต่ที่ท่านบริสุทธิ์คือใจของท่านไม่โต้ตอบท่านเอง ใจท่านบริสุทธิ์ อันนี้ก็เป็นของที่ประเสริฐ ฉะนั้นเราก็ ทำตามท่านถือทำไม่ได้แต่เราก็มีตัวอย่างที่ดี